วันนี้เรามาดูการเปลี่ยนไส้กรองอากาศของตัวเครื่องนะครับ จะคันนี้จะเป็นรถ Honda เอ่อ HRV ehev นะครับ ตัวไส้กรองเก่าเนี่ย ก็จะเป็นกรองกระดาษธรรมดานะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็ใช้งานมานะครับ ได้ระยะหนึ่งแล้วล่ะนะครับ บางมุมมันก็จะดูขาวนะครับ แต่ถ้าส่องให้ดีแล้ว มันจะมีด้านที่อากาศผ่านเยอะๆเนี่ย กรองมันก็จะดำอย่างนี้นะฮะ ซึ่งผมได้เอาไปเป่า กับตัว blower แล้วเป่าไม่ออกนะครับ เพราะว่าตัวไส้กรองของศูนย์เนี่ย ของแท้เนี่ยจะ มีการพ่นน้ำมันเคลือบมาด้วย มันก็กรองอากาศได้ดีมากนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือ พอมันถึงอายุของมันแล้วเนี่ยนะครับสักสี่ห้าพันโลละ ดำครับ แล้วก็เป่าไม่ออก นั้นก็สมควรเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนเนี่ยก็มีหลายทางเลือกเนาะเราอาจจะไปที่ศูนย์ ใช้ไส้กรองของศูนย์หรือกรองเทียบ ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมคิดว่าวิธีนี้ ค่อนข้างที่จะประหยัดแล้วก็ เพิ่ม performance ให้กับรถได้ด้วยนะครับ ก็คือการใช้ไส้กรองแต่งอ่าอย่างตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็จะเป็นของยี่ห้อ BMC นะครับ จะเห็นว่า ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันค่อนข้างน่าใช้เลยนะครับ ตั้งแต่ตัวยางนะฮะก็จะดูพรีเมียม นะครับ แล้วก็ การเพิ่มอากาศนะครับ ให้ไหลผ่าน ได้ง่ายกว่า แล้วก็ สามารถล้างได้นะครับ ตามใจต้องการเลยซึ่งอย่างของตัวผมเองเนี่ย ผมก็จะล้างอยู่ที่ระยะประมาณสัก สามสี่พันโล ผมก็ เริ่มคันไม้คันมือนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดตามใจชอบเราเลย นะครับนี่ก็ลองพิจารณาดูนะครับ กล่องก็เก่าเก็บหน่อยนะครับจากการใช้งานมาประมาณสัก น่าจะปีหนึ่งได้แล้วนะฮะ ก็เรียกว่าประทับใจแล้วกันนะครับ เพราะว่าการกรองฝุ่นเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งถ้าลองเราลอง พลิกดูนะฮะด้านนี้ จะเห็นว่า ไม่มีไม่มีตัวฝุ่นนะครับ ติดมาครับ การกรองฝุ่นอยู่ในระดับที่ที่ดีมาก ครับ โอเคคราวนี้เรามาลองดูการถอดการใส่หน่อยแล้วกันเนาะ ที่ตอนถอดก็ ไม่ได้ทำให้ดู ใส่แล้วก็สามารถ ใส่นะครับตัวไส้กรองเนี่ยเข้าไปต้องใส่ให้ถูกด้านนะครับ คือถ้าใส่ไม่ถูกด้านเนี่ยมันจะกดไม่ลงครับ มันจะเป็นล็อกของมันนะอ่า วิธีการดูว่ามันลงล็อกหรือเปล่าก็ง่ายมากครับ ลองโยกดู ถ้ามันแน่นไม่ขยับซ้ายขยับขวาแสดงว่าเป็นล็อกของมัน นะครับ ตัวกรองรุ่นนี้จะเป็นกรองแบบปลดเร็วนะครับ เป็นคล้ายๆ อะไรครับขอบ ของฝาปิ่นโตประมาณนั้นนะฮะ นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ไม่ยาก สนใจรายละเอียดนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในออนไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ผม ซื้อไว้ให้นะครับ อยู่ใน Shopee นะครับ ตัวนี้ Made in Italy ซะด้วยนะครับ ราคาของผม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สามพัน กลางๆนะครับ ใช้ ถ้าไปของศูนย์เนี่ยจะตกอันละแปดร้อยเก้าร้อยเลยนะครับ แต่ตัวนี้ประมาณ สามพัน กลางๆ ก็คิดซะว่าซื้อของศูนย์ได้ สาม ยี่สิบสี่ สี่ สามสิบสอง สี่รอบ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะคิดนะครับ วางแผนกันดู ตัวนี้สามารถใช้ได้ร่วมกันนะครับกับ City ehev ก็ได้นะครับ แล้วก็ HRV ehev ได้ด้วย ลองดูชัดๆนะครับ วิธีการถอดอาจจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม แล้วก็จุดที่สี่จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ มืดนิดนึง เอ่อ อึ๊บ อ่า เป็นอย่างนี้ครับ คราวนี้ ให้เรายก นะครับ พอยกออกแล้วเราก็สามารถเอามือหยิบไส้กรองออกได้นะครับ อ่ะ โอเค คราวนี้วิธีการปิด ทำตามเหมือนเดิมนะครับ ให้ลงล็อก ตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเราทำผิดทางเนี่ย ไอตัวสลักตัวนี้จะหลุดได้ บางทีหล่นไปข้างล่างหยิบยากอีก นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ปิดกลับเข้ามา เป็นคล้ายตัวตลบครับ ตลบล็อกอะ